สวัสดีค่ะแฟนๆทุกคนก็วันนี้ เมื่อเช้านี้ตั้งใจว่าจะลงลืมไปนะคะว่าติดธุระมิ้นไปทำบุญมาก็คือไปทำโรงทานถวายที่วัดมาเนื่องจากที่วัดเนี่ยเขามีกิจกรรมกวนข้าวทิพย์ซึ่งไม่แน่ใจว่าแฟนๆที่อยู่จังหวัดอื่นนะคะอย่างเช่นกรุงเทพหรืออะไรเงี้ยรู้จักข้าวทิพย์ไหมแต่ว่ามันคือการที่ทางวัดเนี่ยเอาขนมหรือว่าเอาของที่ญาติโยมเนี่ยไปตักบุญตักบาตรในวันแบบว่าวันมาฆบูชาวันสำคัญทางศาสนาที่เราชอบทำบุญด้วยแบบขนมเซี่ยงไฮ้ขนมปี๊บอะไรพวกนี้ทุกคนก็คือวัดเนี่ยเขาก็จะเอามารวมๆกันในกระทะแล้วก็มากวนกับนมข้นหวานกับนมข้นจืดอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนซึ่งมันก็จะออกมาเป็นข้าวทิพย์นั่นเองนะคะซึ่งวันนี้ทางวัดแถวบ้านมินเขากวนข้าวทิพย์แล้วก็ญาติโยมก็ไปช่วยกันเนาะแล้วมินก็เลยเอาโรงทานไปถวายเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ก็เลยหายไปเลยครึ่งวันนะคะวันนี้ ก็เลยกลับมาก็มาว่างอัดเสียงต่อนะคะจริงๆก็ยังไม่ว่างเพราะว่ามีงานรออยู่แต่ก็ช่วงเวลาพักผ่อนนิดนึงเนาะตอนนี้ห้องนอนก็ร้อนมากอย่างกับไฟจะไหม้เลยนะคะทุกคนเลยจำเป็นที่จะต้องเปิดแอร์จริงๆต้องขออภัยด้วยหากมีเสียงแบบคล้ายๆเครื่องจักรทำงานอะไรอย่างเงี้ยต้องขออภัยด้วยจริงๆนะเพราะว่าแอร์ห้องนอนมิ้นเองนะเพราะว่าทุกคนก็เข้าใจนะว่าตอนนี้หน้าฝนประเทศไทยก็คือร้อนแบบบรรลัยมากๆนะคะทุกคนโอเคก็ยังไงเดี๋ยวไปฟังกันต่อเนาะตอนนี้ตอนที่300นะคะชื่อตอนว่าฉินหวางเฟยผู้ลึกลับนั่นเองนะคะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันเลย โจรเถาชานเฟยผู้มากเล่ห์เสียแขนข้างหนึ่งก่อนที่จะหลบหนีไป คำขอของจอมโจรฉุยเย่นั้นยังคงดังอยู่ภายในหูของเขาเจ้าสองคนอย่าคิดเป็นศัตรูกับเขาเด็ดขาดหากเจ้ายินยอมก็ไปเป็นข้ารับใช้ของเขาซะนี่เป็นสิ่งสุดท้ายที่อาจารย์จะแนะนำ ในยามนี้สตรีชุดสีสดรู้สึกเสียใจแม้จอมโจรฉุยเย่จะเสียชีวิตไปแล้วแต่ทว่าก็นับว่าเป็นบุคคลในตำนานท่องทะยานไปทั่วไปทั้งอาณาจักรสายตาและการตัดสินใจของเขานั้นมีหรอที่จะดูแคลนได้ ท่านอาจารย์นะท่านอาจารย์ยามท่านยังอยู่ข้าก็มักจะทำตามคำสั่งท่านไม่กล้าที่จะขัดคำสั่ง แต่ว่าท่านล่วงหล่นจากท้องนภาไปแล้วกว่า100 ปีมายามนี้ต้องการให้ข้าตัดสินใจไปเป็นข้ารับใช้ <laughs> น่าขันยิ่งนักโจรเถาชานเฟยได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากแต่ทว่ากลับยังไม่เปลี่ยนความคิดในทางกลับกันชายหนุ่มกลับปรากฏท่าทีเกียจแค้นชิงชังและเต็มไปด้วยความอำมหิต หล่อให้ข้าทำให้พัดฉุยเย่เซียนเถายอมรับได้ใช้สิ่งที่ได้รับมาในครานี้บรรลุขั้นผู้วิเศษแท้และกอบกู้สำนักร้อยบุปผาความอับอายในครั้งนี้ครั้งหน้าข้าจะทวงคืนให้หมดสิ้นเลย สตรีชุดสีสดก็เลยอดไม่ได้ที่จะพูดขึ้นศิษย์พี่จิ้นเราได้ครอบครองพัดฉุยเย่เซียนเถามาแล้วรวมทั้งสมบัติมีค่าที่ได้รับก็ไม่น้อยเลย เหตุใดท่านจึงไม่ฟังคำของท่านอาจารย์ซะหน่อยล่ะ อย่างน้อยก็อย่าไปเป็นศัตรูกับเขาเลยนะ พัดฉุยเย่เซียนเถาน่ะ มีเพียงได้ครอบครองสามปทุมร่วมเท่านั้น การป้องกันและการโจมตีมันถึงจะสมบูรณ์แบบ สมบัติที่ไอเด็กนั่นได้ครอบครองมีมูลค่าเหนือกว่าเราหลายเท่านัก ทั้งยังตัดแขนของข้าไปอีกข้างหนึ่งด้วย ความเครียดแค้นนี้จะฝังลึกจนสิ้นชีพ หากไม่ได้ชำระหนี้แค้นนี้ ปีศาจในจิตใจของข้าคงยากจะกำจัดได้ สายตาเย็นเยียบของโจรเถาชานเฟยถูกความชิงชังกลบฝัง แผนในการครอบครองสมบัติสายธารจันทราในครั้งนี้ เขาได้วางแผนเอาไว้อย่างระมัดระวัง ครอบครองทุกโอกาสเอาไว้ในกำมือ ผู้ใดล่ะจะคาดคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกเด็กหนุ่มที่ไม่รู้ที่มาผู้หนึ่งทำลายลงจนหมดสิ้น เขาจะได้ครอบครองถุงร้อยบุปผาในไม่ช้า สุดท้ายกลับถูกทำลายลงโดยเด็กนั่น ข้อได้เปรียบที่สำคัญที่สุด อาจารย์ด้านกับดักค่ายกลที่เขาจับตัวมา สุดท้ายยังคงถูกเด็กนั่นเอาตัวไป สามปทุมที่มีมูลค่าสูงที่สุดก็ยังถูกไอเด็กนั่นแย่งไปจนได้ สุดท้ายแม้กระทั่งคัมภีร์บุปผาลึกลับ คัมภีร์วิชามารชั้นจิตวิญญาณกลับถูกทำลายลงต่อหน้าต่อตาทุกคน ด้วยน้ำมือของเด็กนั่น ความเคียดแค้นชิงชังท่วมท้น แทบจะทำให้ใจของโจรเถาชานเฟยปรากฏเงาปีศาจแห่งจิตใจขึ้น หากไม่กำจัดเสี้ยนหนามในใจของเขาออกไป จิตใจของเขาคงยากที่จะสงบลงได้ สตรีชุดสีสดลอบถอนหายใจไม่เอ่ยคัดค้านต่อไปอีก ตามแผนของโจรเถาชานเฟย พวกเขานับว่าถือไพ่เหนือกว่าอย่างมากจริงๆ ทั้งหากอีกฝ่ายทำให้พาชุยเย่เซียนเถายอมรับได้ ก็ยิ่งมีหวังที่จะบรรลุขั้นผู้พิเศษแท้ได้มากขึ้น แต่ทว่าสัญชาตญาณของสตรีได้บอกนางว่า แม้โอกาสสำเร็จของศิษย์พี่จิ้นจะดูมากนัก มันก็อาจจะล้มเหลวอีกครั้ง จะยังไงก็ตาม ยามที่อยู่ในถ้ำสายธารจันทรา สถานการณ์ได้ดูเหมือนว่าโจรเถาชานเฟยได้เปรียบกว่านัก แต่ทว่าท้ายที่สุดกลับเป็นเจ้าเฟิงที่เหมือนจะอ่อนแอ ที่ได้รับชัยชนะไปในที่สุด ริมฝั่งแม่น้ำใกล้ๆ สายตาของเจ้าเฟิงมองตามร่างที่หนีไปของโจรเถาชานเฟย จิตใจค่อนข้างเหนื่อยล้า ปราณแท้ถูกใช้ไปมากนัก การต่อสู้เมื่อสักครู่ความจริงแล้วอันตรายมากนัก หากไม่ใช่เพราะแหล่งกำเนิดจิตวิญญาณแท้ และการสนับสนุนของสามปทุม เขาก็คงไม่อาจที่จะตัดแขนของโจรเถาชานเฟยได้ แต่ถ้าว่าการต่อสู้เมื่อสักครู่เป็นเจ้าเฟิงที่ชนะอย่างขาดลอย การที่ขอบเขตก่อกำเนิดปราณต่อกรกับขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงตรงๆ ทั้งยังตัดแขนอีกฝ่ายไปข้างหนึ่ง สร้างความสูญเสียอย่างหนัก แม้จะเป็นในอาณาจักรนภาที่ยิ่งใหญ่ ก็ยากที่จะเกิดขึ้นนัก ต้องรู้ด้วยว่าความแข็งแกร่งของโจรเถาชานเฟยนั้น เมื่อเทียบกับผู้อาวุโสหนึ่งแห่งสำนักจันทร์สลายแล้ว มีเพียงแต่จะแข็งแกร่งกว่าไม่ด้อยกว่า สามสวรรค์ของขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริง มนุษย์แท้ผู้วิเศษแท้และนายเหนือแท้ โจรเถาชานเฟยได้อยู่ในขั้นสุดยอดของขั้นมนุษย์แท้แล้ว ในสวรรค์ทั้งสามนั้น ภายในได้แบ่งออกไปเป็นขั้นเล็กๆที่สำคัญ ตัวอย่างเช่น เพียงเข้าสู่ขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริง จะนับเป็นมนุษย์แท้ขั้นต้น เมื่อพลังเริ่มมั่นคงมากขึ้นก็จะนับเป็นมนุษย์แท้ขั้นต่ำที่นับได้ว่าเป็นระดับเดียวกับผู้อาวุโสหยุนไห่ หากพัฒนามากยิ่งขึ้น ความเข้าใจลึกล้ำยิ่งขึ้น เช่นนั้นก็จะนับเป็นขั้นสูงและขั้นสุดยอด ผู้อาวุโสหนึ่งแห่งสำนักจันทร์สลายนับว่าอยู่ในระหว่างมนุษย์แท้ขั้นสูงสุดและขั้นสุดยอด เจ้าเฟิงเอาชนะโจรเถาชานเฟยได้เมื่อครู่ ก็นับว่าค่อนข้างเกินกำลังไปบ้าง แต่หากเป็นผู้อาวุโสหยุนไห่ที่มีพลังเพียงมนุษย์แท้ขั้นต่ำ เพียงใช้ดวงตาเทพเจ้ากวาดมองไป ก็ตัดสินแพ้ชนะได้แล้ว ถ้าหากผู้อาวุโสหยุนไห่ไม่แข็งแกร่งขึ้น เพียงข้ากวาดมองก็เอาชนะเขาได้ เจ้าเฟิงรู้สึกตื่นเต้นขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ ยอดฝีมือในขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริง ผู้อยู่ในยุทธภพเหล่านั้น หากต้องการเขาก็สามารถจัดการได้ แน่นอนว่าด้วยพลังของเจ้าเฟิงในยามนี้ หากต้องการกลับไปยัง13แคว้นและเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของสำนักจันทร์สลาย ยังอาจจะนับได้ว่าไม่เพียงพออยู่บ้าง ในกระทั่งวันนี้ภารกิจส่งจดหมายของเขาก็ยังไม่สำเร็จ ทุกท่านข้าแซ่เจ้าคงต้องขอลา เจ้าเฟิงไม่ได้รั้งอยู่นาน ประสานมือคำนับนายท่านปี้ ปี้เฉียวยู่ ฉานเซ่ตู่อิง และคนอื่นๆพร้อมเอ่ยลา นายท่านปี้ ฉานเซ่ตู่อิง และคนอื่นๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวลึกล้ำ โจรเถาชานเฟยที่พวกเขาร่วมมือกันต่อสู้ กลับถูกเด็กหนุ่มผู้นี้เอาชนะได้ตรงๆ ขอให้น้องเจ้าเดินทางปลอดภัย บุญคุณความแค้นก่อนหน้าให้นับว่าหายกัน หากมีเวลาสามารถมาเยี่ยมเยียนป้อมเหิงฉุยแห่งนี้ได้เสมอ หากมีปัญหาใดๆ เจ้าสามารถมาขอความช่วยเหลือจากกลุ่มโจรสลัดโลหิตคลั่งได้ นายท่านปี้และฉานเชตู่อิงเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงใจ ความแข็งแกร่งของเจ้าเฟิงได้ทำให้พวกเขารู้สึกเลื่อมใสนับถือ ปี้เฉียวยู่กระโดดเบาๆ เอ่ยบอกลาอย่างร่าเริง กระทั่งเด็กหนุ่มเรือนผมสีฟ้าในฝันของนางเดินห่างออกไป สีหน้าจึงแปรเปลี่ยนไปเป็นเศร้าหมอง คนที่จากไปพร้อมเจ้าเฟิงคืออาจารย์เฮยหยุน เจ้าเฟิงคิดว่าจะส่งอีกฝ่ายไปยังที่ปลอดภัย เจ้าจะไปยังเมืองหลวงแห่งอาณาจักรนภางั้นเหรอ พวกเราไปทางเดียวกันพอดี ที่นั่นข้ามีสหายสนิทในขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงอยู่ผู้หนึ่ง สามารถไปหลบภัยได้ อาจารย์เฮยหยุนเอ่ยพร้อมรอยยิ้ม เจ้าเฟิงเก็บสามปทุมก่อนที่จะเรียกนางแอ่นมรกตออกมา บินไปยังท้องนภาอันกว้างใหญ่ไพศาล ในถุงเก็บสัตว์วิเศษ แมวขโมยตัวน้อยยังคงหลับไหล บางทีอาจจะเป็นเพราะยามที่อยู่ในถ้ำสายธารจันทราได้กินยาวิเศษมากมายเข้าไป ทำให้ยังย่อยไม่หมดในทันที เจ้าเฟิงสัมผัสได้ว่าแมวขโมยตัวน้อยได้เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงไปอีกขั้น เด็กหนุ่มผู้สวมใส่เสื้อคลุมไหมสวรรค์ลี้ลับ ปิดเปลือกตานั่งขัดสมาธิจิตใจสงบนิ่ง ขอบเขตพลังของเจ้าเฟิงมีมากพอ ในร่างกายมีแหล่งกำเนิดจิตวิญญาณแท้อยู่ ความรวดเร็วในการฝึกตนเพิ่มขึ้นอย่างมาก การทะลวงเข้าสู่ขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงสำหรับเขาแล้ว ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น อย่างเร็วก็2 เดือน หากช้าสุดก็ครึ่งปี ยามที่ฝึกตนอยู่นั้นเด็กหนุ่มก็ได้จัดระเบียบสมบัติที่ได้มาจากถ้ำสายธารจันทราไปด้วย วารีเร้นลับ ยาซูโซ่ แส้สรพิษโลหิตลึกลับ สามปทุม เสื้อคลุมไหมสวรรค์ลี้ลับ ยาร้อยหลอม ผลึกอู่หางลุย ด้วยสมบัติทรัพยากรที่มากมาย ได้ทำให้ความแข็งแกร่งของเจ้าเฟิงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว สิ่งที่มีค่ามากที่สุดย่อมเป็นสามปทุม เรื่องความสามารถของมันยิ่งไม่ต้องพูดถึง รองลงมาก็คือ แส้อสรพิษโลหิตลึกลับ เสื้อคลุมไหมสวรรค์ลี้ลับ วารีเร้นลับ และสมบัติชั้นสูงอีกมากมาย แส้อสรพิษโลหิตลึกลับ นับเป็นอาวุธที่พิเศษ มันสามารถดูดกลืนโลหิตของผู้แข็งแกร่ง เพื่อเพิ่มพลังความสามารถของตัวมันเองได้ เสื้อคลุมไหมสวรรค์ลี้ลับ น้ำไฟไม่อาจจะก้ำกาย แทบจะไม่สามารถถูกทำลายได้เพียงแค่สวมใส่ ไม่จำเป็นต้องใช้ปราณแท้ก็สามารถป้องกันและดูดกลืนพลังโจมตีบางส่วนของคู่ต่อสู้ได้ วารีเร้นลับเพิ่มโอกาสในการทะลวงเข้าสู่ขั้นผู้วิเศษแท้ ผลึกอู่หางลุยสามารถทำให้อาวุธชั้นจิตวิญญาณระดับต่ำมีพลังเพิ่มขึ้นได้ครึ่งขั้น หากหลอมรวมกับวัสดุอื่นๆ กระทั่งสามารถพัฒนาเข้าสู่อาวุธชั้นจิตวิญญาณระดับกลางได้ นอกจากนั้นยังมียาชูโซ่และยาร้อยหลอมที่หาได้ยากยิ่ง ในมือของเจ้ามีสมบัติมากมายเพียงนี้ ยามเมื่อไปถึงอาณาจักรนภาแล้ว เจ้าสามารถนำสิ่งที่เจ้าไม่อาจจะใช้ไปประมูลที่โรงประมูลได้ รับรองว่าขายได้ราคาดีแน่ๆ แต่ทว่าจอมโจรฉุยเย่เคยเป็นผู้ครอบครองสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นแล้วอย่าได้นำมันออกไปให้ผู้อื่นเห็นง่ายๆจะดีกว่า จะยังไงสมบัติเหล่านี้ก็ถูกขโมยมาจากในวังหลวงแล้วนะ อาจารย์เฮยหยุนเอ่ยเตือนด้วยรอยยิ้ม ครั้งนี้ที่เขารอดมาได้เป็นเพราะเด็กหนุ่มตระกูลเจ้า เจ้าเฟิงดูแลเขาเป็นอย่างดี สิ่งของที่เขาไม่ได้ใช้ยังมอบให้กับตัวเขาเป็นการตอบแทน ก่อนหน้าได้ยินมาว่าเมืองหลวงแห่งอาณาจักรนภางดงามมีชีวิตชีวานัก มาครั้งนี้ข้าคงจะได้พบเห็นอะไรดีๆบ้าง ดวงตาของเจ้าเฟิงส่องเผยประกายความคาดหวังปรารถนา เมืองหลวงแห่งอาณาจักรนภา มีราชวงศ์เป็นผู้ครอบครอง นอกจากนั้นอำนาจของเหล่าขั้วอำนาจตระกูลต่างๆล้วนซับซ้อนวุ่นวายนัก อาจารย์เฮยหยุนลอบทดสอบ การที่เจ้าเฟิงมุ่งหน้าตรงมายังเมืองหลวงแห่งอาณาจักรนภาโดยไร้ซึ่งการลังเลครั้งนี้ ย่อมเกี่ยวข้องกับฉินหวางเฟยอย่างแน่นอน ยามอยู่ในถ้ำสายธารจันทรา เจ้าเฟิงเคยพูดถึงคำสั่งเสียของจอมโจรฉุยเย่ที่เกี่ยวข้องกับฉินหวางเฟยขึ้นครั้งหนึ่ง ความปรารถนาสุดท้ายของจอมโจรฉุยเย่คืออะไรกัน อาจารย์เฮยหยุนรู้สึกสงสัยยิ่งนัก แต่ทว่าชายชาราไม่รู้ว่าที่เจ้าเฟิงจำเป็นจะต้องไปเจอกับฉินหวางเฟยนั้น ไม่เพียงเพราะความต้องการของจอมโจรฉุยเย่ แต่ทว่าเป็นคำสัญญาที่มีต่อผู้เป็นอาจารย์ด้วย เมื่อเริ่มเข้าใกล้จุดหมายปลายทาง เจ้าเฟิงได้ค้นพบว่าฉินหวางเฟยผู้นี้มีความน่าเคลือบแคลงสงสัยมากมาย ราวกับอยู่ในเมฆหมอก เซียนผู้ละทางโลกผู้หนึ่งได้รับสตรี3คนเป็นศิษย์ ศิษย์พี่ใหญ่ครอบครองหนทางแห่งโชคชะตา ศิษย์พี่รองครอบครองหนทางแห่งความเสน่หา ศิษย์คนที่3ครอบครองหนทางแห่งสำเนียง อาจารย์ของหลิวเฉินซินคือศิษย์พี่ใหญ่ผู้ครอบครองหนทางแห่งโชคชะตา ผู้เป็นมารดาคือศิษย์คนที่3ผู้ครอบครองหนทางแห่งสำเนียง บัดนี้ศิษย์แห่งเซียนทั้ง3หลงเหลือเพียงผู้ที่ครอบครองหนทางแห่งความเสน่หา ฉินหวังเฟยผู้ลึกลับผู้นี้คือผู้ที่ได้กำจัดจอมโจรฉุยเย่ในอดีต คำขอสุดท้ายของจอมโจรฉุยเย่ในสามปทุมนั้นเกี่ยวข้องกับฉินหวังเฟย ท่านอาจารย์ท่านรู้เรื่องของฉินหวังเฟยมากน้อยเพียงใด เจ้าเฟิงสำรวจแส้อสรพิษโลหิตลึกลับไป พร้อมกับเอ่ยถามขึ้น เฮ้อชินหวางเฟยผู้นี้ข้าก็ไม่รู้จะเอ่ยเช่นไร บ้างก็บอกว่านางเป็นสตรีงดงาม แต่ทว่านับเป็นกาลกินีต่อบ้านเมือง เป็นนางอสรพิษที่งดงามผู้ทำลายอำนาจแห่งราชวงศ์ บางก็พูดว่าความสามารถและสติปัญญาของนาง จะทำให้ราชวงศ์รุ่งเรืองทำให้อาณาจักรมั่นคง อาจารย์เฮยหยุนส่ายศีรษะ เจ้าเฟิงไม่เอ่ยสิ่งใด ตัวตนของชินหวางเฟยผู้นี้เต็มไปด้วยความขัดแย้งยิ่งนัก นับเป็นบุคคลในตำนานอีกคนหนึ่งได้ ตัวอย่างเช่นผู้นำลัทธิมารจันทราชาติ บางคนได้นับถือเลื่อมใสในความสำเร็จของเขาที่แทบจะสามารถรวบรวมแผ่นดินเป็นหนึ่ง เป็นตัวตนที่น่าหวาดกลัวตั้งแต่อดีตจนถึงยามนี้ แต่ทว่าบางคนก็ชิงชังเขาที่นำภัยพิบัติมาสู่ทวีป เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในเวลาเกือบ1 เดือนนี้เจ้าเฟิงได้อยู่บนหลังของนางแอ่นมรกตซะเป็นส่วนมาก ความสามารถและวิธีการใช้แส้อสรพิษโลหิตลึกลับนั้น เจ้าเฟิงพอจะเข้าใจบ้างแล้ว เด็กหนุ่มสวมใส่เสื้อคลุมไหมสวรรค์ลี้ลับ รอบเอวปรากฏเข็มขัดสีดำประกาย ดูธรรมดาที่เข้ากันกับเสื้อคลุมนี้ ยากที่จะเห็นมันเป็นอาวุธชั้นจิตวิญญาณนัก ด้วยพลังฝึกตนของเจ้าเฟิงในยามนี้ ทั้งยังมีแหล่งกำเนิดจิตวิญญาณที่แท้ ถูกปิดผนึกเอาไว้ทำให้เขาสามารถใช้แส้อสรพิษโลหิตลึกลับ อาวุธชั้นจิตวิญญาณชิ้นนี้ได้ดั่งใจปรารถนา กระทั่งสามารถปลอมแปลงมันได้ พลังของอาวุธชั้นจิตวิญญาณนั้นไร้ที่ติ เพียงเจ้าเฟิงสะบัดแส้ลงครั้งหนึ่ง ก็สามารถทลายภูเขาเล็กๆลูกหนึ่งลงได้ หากอยู่ใน13แคว้น อาวุธชั้นจิตวิญญาณเช่นนี้ย่อมนับเป็นสมบัติล้ำค่ายอดฝีมือในขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงทั้งหลาย เช่นผู้อาวุโสหยุนไห่ก่อนหน้า ยังไม่เคยได้ครอบครองอาวุธชั้นจิตวิญญาณเช่นนี้ แต่ทว่าอาวุธชั้นจิตวิญญาณในมือของเจ้าเฟิงมีมากมายนัก ส่วนมากก็เป็นอาวุธชั้นยอด แส้อสรพิษโลหิตลึกลับนี้นับเป็นของชั้นยอดเช่นกัน เมื่อคิดถึงสมบัติที่ได้ครอบครอง เด็กหนุ่มก็รู้สึกสบายใจ ถึงแล้ว เจ้าเฟิงนั่งนางแอ่นมรกตมาถึงบริเวณที่มีสัตว์วิเศษบินสวนไปมามากมาย สายตาของเขามองไปยังสถานที่ห่างไกล เห็นชานเมืองหลวงที่ยิ่งใหญ่ ขนาดของมันนั้นเมื่อเทียบกับเมืองหงหูก็นับว่าใหญ่กว่า10เท่า อาจารย์เฮยหยุนรู้สึกประหลาดใจอยู่บ้าง อะไรกันถึงแล้วงั้นเหรอ เมืองหลวงแห่งอาณาจักรนภาอยู่ห่างออกไปนับหลายพันลี้เชียวนะ จบไปแล้วนะคะกับตอนนี้ก็ต้องอึ้งสิเพราะว่านางแอ่นมรกตมันบินไวมากนะทุกคนนะโอเคจบกันไปแล้วนะคะกับ EP นี้ขอบพระคุณมากๆเลยตอนนี้นะคะมิ้นจังนะคะก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมานำเสนอนะคะสำหรับแฟนๆทุกคนเลยที่ไม่ว่าจะดูแลผิวหน้าดีหรือไม่ดีนะคะก็อยากให้ลองใช้นะคะเซรั่มตัวหนึ่งของมิ้นจังนะคะชื่อว่าลลิสเซรั่มนั่นเองนะคะหรือว่าติดต่อมาได้ทางหลังไมค์นะคะใช้ดีมากนะคะบอกเลยจะทำให้หน้าขาวไวนะคะแล้วก็ช่วยฟื้นฟูให้ผิวหน้าชุ่มชื้นนะคะจากโซเดียมไฮยาลูรอนที่ท้องตลาดทั่วไปไม่ค่อยทำนะคะ เนื่องจากโซเดียมไฮยาลูรอนนั้นนะคะเป็นสารสกัดที่ค่อนข้างมีราคานะคะเพราะว่าเนื่องจากอนุภาคมันเล็กมากๆนะคะมันก็เลยทำให้บำรุงดีมากๆแบรนด์ทั่วไปก็เลยไม่ค่อยทำนะคะแต่ว่ามิ้นจังทำมานะคะทุกคนก็อยากให้ลองใช้มากๆนะคะก็สนับสนุนกันได้นะคะถ้าสนใจติดต่อมาได้ที่หลังไมค์นะคะหรือว่าแฟนเพจมิ้นจังกะละมังหม้อก็ได้นะคะตอนนี้กำลังจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะสนใจก็ทักกันไปได้เลยนะคะจะได้ฟังนิยายไปด้วยผิวขาวสว่างใสกระจ่างใสไปด้วยนะคะทุกคนค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่รับฟังกันมาจนจบแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามเสมอมาด้วยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปฟังกันต่อในคลิปถัดไปนะคะ